อง ห้องน้ำหรือห้องมหาพิจารณา คือห้องพัฒนานิสัยพิจารณาสังขารตามความเป็นจริง โดยมีหลักธรรมประจำห้องคือ สัมมาสังกัปปะ หรือการดำริถูก ซึ่งได้แก่ หนึ่ง การพิจารณาได้อย่างถูกต้องถึงความไม่งามและความเสื่อมของร่างกาย ความเป็นรังแห่งโรคของร่างกาย เพื่อสอนให้เราไม่ติดหมกมุ่นในกาม สอง ไม่คิดอาฆาตเคียดแค้นใคร เพราะได้พิจารณาเห็นถึงความเป็นรังแห่งโรคของร่างกาย และความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิต สาม ไม่เบียดเบียนรังแกใคร เพราะได้พิจารณาเห็นถึงความเป็นเพื่อนร่วมทุกข์จากการเกิด แก่ เจ็บ และตายของคนทั้งโลก ลักษณะของห้องน้ำที่ดี หนึ่ง ขนาดห้องไม่ควรเล็กเกินไป หรือใหญ่โตเกินความจำเป็น สอง เน้นการแต่งห้องน้ำในเรื่องของความปลอดภัย ทำความสะอาดง่าย สะดวกต่อการดูแลรักษา สาม มีอุปกรณ์สำหรับใช้ในห้องน้ำที่ครบถ้วน มีคุณภาพดี และมีอายุการใช้งานยาวนาน สี่ มีอุปกรณ์จำเป็นสำหรับเด็กและคนชรา พร้อมทั้งติดคำแนะนำวิธีใช้อุปกรณ์สมัยใหม่ไว้ในห้องน้ำด้วย วิธีการใช้ห้องน้ำอย่างถูกต้อง ห้องน้ำนั้นใช้ในการดูแลสุขภาพและความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และเครื่องนุ่งห่ม ให้ถูกสุขอนามัยในแต่ละวัน จะได้ไม่เกิดโรคต่างๆตามมา และใช้ขับถ่าย ซึ่งจะต้องทำการพิจารณาสิ่งที่เราขับถ่ายออกมาทั้งปัสสาวะและอุจจาระ เพราะสิ่งนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าสุขภาพของเราปกติหรือผิดปกติอย่างไร นอกจากนี้เราจะต้องรู้จักใช้น้ำอย่างประหยัด รู้จักซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เสียหาย จัดหาสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาไว้ในห้องน้ำไม่ให้ขาด จัดตารางเวลาให้สมาชิกในบ้านช่วยกันดูแลรักษาและทำความสะอาดห้องน้ำ โดยเฉพาะการใช้ห้องน้ำจะต้องมีความเคารพเกรงใจผู้อยู่ร่วมกันในบ้าน ทั้งเรื่องการใช้ห้องน้ำและเรื่องอื่นๆ ที่สำคัญคือห้ามสูบบุหรี่และนำสุราเข้าไปดื่มในห้องน้ำ ถ้าทำอย่างนี้ได้จนเป็นนิสัย เราก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพดี มีความรับผิดชอบ ไม่เกี่ยงงาน ไม่มักง่าย ไม่มีทิฏฐิมานะ ไม่อวดดื้อถือดี ดูถูกผู้อื่น เป็นคนช่างสังเกตและเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง